Throw it away, forget yesterday. We'll make the great escape. We won't hear a word they say. They don't know us anyway. Watch it burn, let it die, 'cause we are finally free today. All through the wasting time, the hours that were left.
เอาล่ะสวัสดีทุกท่านสู่รายการ The Rock Cage Game นะวันนี้เราก็กลับมาอยู่เกม พี บี Point Blank กันอีกรอบหนึ่งนะ วันนี้ผมก็จะมารีวิวปืนปืน เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง แบบธรรมดาเนี่ยที่ถืออยู่นะผมอย่างนี้ ซับปืนนี้นะความแรงอยู่ที่ ยี่สิบหก ถือว่ามีมีความใกล้เคียงกับ เค วัน นะ ความรัวอยู่ที่ เก้าสิบสอง สูงเท่ากับ เค วัน พอดีครับ ความแม่นยำอยู่ที่ สี่สิบแปด นะครับผม ด้อยกว่า เค วัน นิดหน่อย ไม่ไม่เออครับด้อยกว่า เค วัน V recall มันคืออะไรช่างมันนะเบาเลยกระสุน สามสิบ นัดในในหนึ่งแมกกาซีนจะจุได้ สามสิบ นัดนะ แล้วก็มีทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ M Speed คือการเคลื่อนไหวปืนนี้คือแล้วจะเดินได้เร็วถึง สี่สิบสอง เดินหรือวิ่งนี่แหละ แล้ว M มานาเลอะไรช่างมันที่เหลือ ดูการดีดของปืนนี้กัน
บอกว่ารักรักรักฉันโกหกทั้งนั้นวันนี้ทุกอย่างฉันรู้ทันเธอกลับเอาถ้อยคำทำร้ายใจครั้งนี้ฉันรู้ตัวเกือบจะสาย
โอ้ลักษณะจะ อ้าว ตาย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เล็งบริเวณประมาณ สูงกว่าอกไปหน่อยนึงนะสูงกว่า เค วัน ไปหน่อยนึง เดี๋ยวนะ จะทำให้ดู ไม่ว่าว่ามันจะเล็งบริเวณอกเราจะไป headshot ได้ไหมวันนี้คลิกขวาเพื่อ scope ได้นะโอ้ย ร้อน ที่นี้เป็นอะไรที่ร้อนมากนะ ร้อนคอดคอด อุ้ยระเบิด เอ้า มองไม่เห็นเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ ร้อนอะไรอย่างนี้เนาะ อืม ไม่เจอนะเฮ้ย นะครับผม ประมาณนี้ เล็งบริเวณคอไว้มันแป๊บเดียวเดี๋ยวมันเดี๋ยวก็ตายนะ อืม คิดว่าเจ๋งเหรออ่ะเฮ้ย ได้แล้วเพื่อนเราช่วยช่วยแก้ไขให้แล้ว อ่ามันจบเวลาไปก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาอีกด่านเอามาอีกรอบนึงนะเมื่อกี้มันสั้นไปหน่อยวันนี้เราก็มาอยู่กับด่าน Burning Hall อ่าอันนี้ผมก็เล่นยังเล่นคงเล่นเป็นโจรเนอะถ้ามีความช่วย
ฉันรู้ตัวเกือบจะสายความหมายที่เธอ
อ่ะฮะไปทดลองมือปืนสี่อีกรอบกันเลย
ฉันจะทนไม่ไหวแล้
ลองนะ อ่ะ เนี่ยตรงนี้เป็นมุมดีๆนะครับผมแนะนำมุมนี้ดักไว้ นะเล็งบริเวณเส้นสีน้ำตาลเนี่ยเวลายิงมันจะดีดขึ้นไปโดนหัวมันพอดี แล้วก็มุมอีกมุมนึง ก็คือมุมนี้นะครับ ใช่เอ้ยไม่ใช่มันคนละด่านกันถ้าเป็นด่านหอสมุดมันเล็งได้ แล้วก็มุมที่ดีเลยก็คือมุมตรงนี้ แต่ว่าถ้าเล็งนี้ปุ๊บมันจะโดนด้านหลังได้ถ้าหันอย่างนี้ก็จะโดนด้านหลังเหมือนกัน งั้นมุมที่ดีที่สุดคือตรงนี้นะ ตรงนี้มันออกมาก็สอยมันได้ฮะ เฮ้ย เสียดายเมื่อกี้ อุตส่าห์ยิงมันได้แล้วแต่แต่เอ้ย เออตัวมันยังกระพริบอยู่เลย ไม่ได้ ซับเกมนี้นะถ้าอยู่บางคนแบบโดนมีดเฉือนตายเลยนะตอนนั้นถ้าไม่ต้องสงสัยครับมีคนใช้โปรแน่นอน โปรคืออะไรโปรเป็นโปรแกรมเล่นช่วยเล่นอย่างหนึ่งนะครับซึ่งมันจะมีการโกงกันได้ อย่างเช่นที่ผมเจอมันก็คือมีโปรดำดิน Headshot ก็คือมันจะมุดลงมาอยู่ใต้พื้นนะเราเราเรามองไม่เห็นมันเราทำอะไรมันไม่ได้เลยนะ แต่ว่ามันมันฆ่าเราได้ด้วยโปรอีกอีกโปรแกรมหนึ่งก็คือมีดบินอ๋อ ไอโปรไม่ใช่โปรฟันไกล ซึ่งก็คือมันจะ ฟันไกลแหละมีดอย่างเงี้ยเดี๋ยว นึง อย่างมีดอย่างเงี้ยสมมุตินะผมเล็งไปที่โคมไฟฟันจุ๊บมันจะมีรอยไปอยู่ที่โคมไฟ แต่ผมไม่รู้มันว่ามันโหลดโปรยังไงแล้วก็ไม่อยากโหลดด้วย ตัวอะไรวะ กระสุนผ่านหน้าเมื่อกี้ อยู่ไหน สารภาพซะคนที่จะโดนระเบิดประหาร ไม่มี เอ้ย โอ้ thank you หลายเพื่อน กือตึง เนี่ยหามุมดีๆ หามุมดีๆดักมันฮะแล้วค่อยเล่นมัน
ชีวิตแค่โดนทำร้ายแต่ที่สุดมันต้องไม่โดนทำลาย แค่วันนี้หัวใจ
เฮ้ยเออเป็นไหนเนี่ย
สลาย
ครับผม รอศัตรูออกมานะรอรอมองแค่หัวนะ ออกมาก็ตูม headshot ได้เหมือนกัน โอ้สำหรับทีมของเราแล้วทีมเรามันเป็นหาอะไรไม่รู้เทพกันเหลือเกิน เก็บได้แล้วเก็บได้อีกนะ อ๋อไม่ใช่ทีมมันมีอยู่สองคน เอ้ย แม่งเดี๋ยวผมออกไปเล่นด่านอื่นดีกว่าเนาะเพราะว่าด่านนี้มันเป็นแบบเหมือนเล่นลงไงไม่รู้ เอาละเอ่อเมื่อกี้หลังจากที่ผมรู้สึกว่าผมเล่นลุงคนอื่นนะมันรู้สึกแบบ นะเป็นการกระทำที่โคตรลูกผู้ชายเลยผมก็เลยมาเล่นอีกด่านหนึ่งซึ่งก็คือด่าน Desert Camp เป็นด่านโปรดของผมเลย เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้มันมีการผิดพลาดทางเทคนิค ตรงนี้เป็นมุม B เหมือนกันนะ เอ้ยแต่ก็โดนเก็บได้เหมือนกัน ด่านนี้ฝั่งไม่รู้นะผมคิดไปเองแบบว่าฝั่งตำรวจมันได้เปรียบมากกว่าฝั่งโจร ผมว่าไม่เกี่ยวหรอกมั้ง อ่ะ headshot ค่อยๆค่อยๆเล็ง ปืนนี้ปืนนี้รีบลงเหมือนกันเอ้าอีกแล้วเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่อ่ะอ่ะอันนี้สุดท้ายแล้วมากับด่าน Burning Hall อีกรอบนะ มันจะเพิ่งเริ่มเล่นกันแบบสดๆเลยด้วยผมก็เล่นเป็นเหมือนตำรวจนะ เออ มันมันเหนือกว่าไปขั้นหนึ่งนะ ยอมก่อนเลย ครับผมตอนนี้มุมมุมที่มันดีๆมันไม่ มากเลยนะ แต่คล้ายๆกับดักเหมือนกันหมดเลยมุมที่ผมว่าดีก็คือมุมเดิม ขึ้นไปดัก ขึ้นไปดักซ้ายขวา เดี๋ยวท่านก็ชนะของท่านเองไปดักไว้เถอะ เพราะว่า ก็มัวแต่คิดมากมันก็นะ คงจะเข้าใจ ปิ้วนะ มาอยู่ตรงนี้ แล้วเล็งนี้ นะเมื่อกี้เพื่อนช่วยถ้าเพื่อนไม่ช่วยผมก็ตายแล้ว เรียบร้อยเปิดแขวนเลย ครับผม รอรอมันก่อนนะ ถ้าเห็นศัตรูปุ๊บเราก็ซูมเลยก็ได้ แต่ผมแนะนำว่าไม่ควรใช้ เออ ไม่ได้ซูมหรอกเมื่อกี้ ถ้าซูมมันจะแม่นกว่านี้อีกหน่อย ให้จะเล็งหัวเลยก็ได้นะความจริงแต่คือถ้าเล็งหัวเนี่ยเวลายิงปุ๊บอ่ะมันต้องแต่ถ้าท่านจะเล็งหัวโดยตรงอ่ะต้องต้องคลิกทีละนัด เนี่ยอย่างเงี้ย มันจะยิงมันจะยิงรัวๆไม่ได้ เพราะถ้ายิงรัวปุ๊บมันจะดีดสูงมากนะ ไปท่านก็เล็งบริเวณหน้าอกแล้วยิงยิงไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็โดน headshot เองแหละ อ่ะ อย่างที่อย่างที่ผมบอกนะว่าอยากว่าอยากให้ผมรีวิวปืนอะไรก็บอกมาก็แค่นั้นแหละ แค่ว่า แค่ว่าผมตัดสินใจซื้อปืนนี้มารีวิวก่อน นะเพราะเห็นเพราะตัวผมอะปืนมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
Double kill.
บนนี้ยิงโดนยิงโดนสี่ห้านัดเดี๋ยวก็ตายครับต้องคิดมาก เนี่ยตรงนี้ก็เป็นมุมก็เป็นมุมที่ชอบเหมือนกันเป็นมุมดวงใจมุมที่ใช่ เดี๋ยว มันไม่มีตัวอะไรแล้ว ไม่จำเป็นต้องอยู่ต่อนะฮะอ่ามีมือ sniper อยู่ตรงนั้นนะเดี๋ยวก่อน โผล่มาดิวะ รู้นะว่าอยู่แถวนั้นน่ะ ไม่เป็นไรมันไม่มาช่าง อืมอ่าเจอแล้ว เอ้ยไปตายก่อนเลยเพื่อน อะไรวะตัวอะไรแย่งผมคิวเนี่ย ก็ผมไม่คิดมากเราก็อยู่มุมเดิมฮะ เอ่อเดี๋ยวนะรอศัตรูโผล่มาอย่างชัดเจนนะ เมื่อกี้มันมีม่านควันผมปิดเอ้ยระเบิด ระเบิดควันทุยตกใจทำไมวะ แต่มองไม่เห็นตัวอะไรเลยเนี่ย เออไหนเอ่ยศัตรูมองอะไรไม่ค่อยชัดเลยอ่ะ เห็นศพนะฮะ รอกัน มุมตรงนี้มันดีจริงๆเนี่ยแต่ถ้ามันไม่มีตัวอะไรก็มีความจำเป็นต้องอยู่ต่อนะฮะ ลงไปด้านล่างดีกว่า หืม อยู่ไหนอยู่ไหนเออ ไม่ไหวเนี่ย เล่นเล่นไปนานๆเข้าก็ไม่ไหวเหมือนกัน <laughs> ช่วงนี้เริ่มติดแล้วพีบีเล่นแล้วมันจริง เพื่อนไม่โกหกเลยเนี่ยเล่นแล้วสนุกดี เดี๋ยวขึ้นไปดูก่อนว่ามี sniper มือดีไหม นะผมเพื่อนผมก็แย่ง kill แล้ว ระวังนะเจอเพื่อนชั่วอย่างนี้มันก็ไม่ไหวเหมือนกันในใน พี บี มันจะมาแย่งเก็บ kill แล้วนะเนี่ยเดี๋ยวผมอยู่ที่โลเพราะอะไรเมื่อกี้มันมาแย่งอะจะกำลังจะเก็บได้สาม kill แล้วแต่มันก็มาแย่ง เฮ้ย ไม่ทัน โผล่มาอีกรอบดิ นะผมเล็งให้ดีๆอย่าอย่าอย่ารีบร้อน เออ เฮ้ยการ์ตูนเฮ้ยการ์ตูนเรื่องโปรดเลยด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอรีวิวปืนก่อน เฮ้ยการ์ตูนเรื่องโปรดมาแล้ว เดี๋ยวก่อน ไหนวะ อะไร เฮ้ยอยู่ไหนจะรีบจะรีบจะรีบรีวิวปืนให้เสร็จโอ้ย ฮะอะไรนะ ไม่รู้ไม่รู้เพชรไม่ใช่เจ้าของช่องการ์ตูนสักหน่อยจะรู้ได้ไงอะไรฉายอะไรเออ ถามไปเรื่อย เอ้ยไม่ใช่ดิพูดไปเรื่อย เดี๋ยวอยู่ไหนโผล่ไปเด้บอกไปดิวะ จะรีบไปดูการ์ตูน ไหนอยู่ไหนอ๋อ แล้ว อะไรเนี่ยอ่าคอนเซ็ปต์คล้ายๆ เอฟ พี เอส Exclusive Get Shoot Get Kill Get Fun อะไรของพี่เขาเนี่ยแหละพี่ออยเราเบเกอร์เขา เออแต่มันก็โอเคแหละ Get Shoot Get Kill Get Fun Triple Kill มุมตรงนี้มันดีนะ เฮ้ยเดี๋ยว Headshot ตอนนี้เลือดผมเหลือเจ็ดนะฮะ ออกไปต้องรีบไปเก็บมันให้ได้ เก็บไม่ได้คือผมตาย Chain Killer อาศัยเพื่อนนะ มันก็ต้องอาศัยเพื่อนกันบ้างนะ จะจะเอารอดคนเดียวจะเอาตัวรอดเพียงคนเดียวใน พี บี นี่มันก็ทำยากนะ ต้องบอกเลยว่าทำยาก พอเล่นแบบตัวตัวเนี่ยคือแบบท่านต้องมีฝีมือจริงๆนะ ถ้าจะเล่นตัวตัว เออ นั่นแหละโผล่มา รู้นะว่าอยู่แถวนั้นน่ะ เออ เนี่ยโผล่มาอีกโผล่มาอีก อ่า มันไปโดปืนเพื่อนผมมานะ เออ ไอการโดของพี่ออยโรเบเกอร์เนี่ยนะ มันไม่รู้ว่ามันมายังไง แต่ว่าแถวบ้านผมเรียกว่าโบ แต่ไอตัวคำว่าโดนี่มันมาแต่ตอนนี้ผมก็ติดกันเรียกมันว่าโดไปแล้ว อ่ะ มาอีกมุมเดิมเนี่ย ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องคิดนะว่าผมจะไปเปลี่ยนมุม โอ้ มันใช้ sniper นี่หว่า ครับผม มุมนั้นเป็นมุมโดนใจเลยนะ มันมันมันใช่จริงๆอ่ะ อืม เดี๋ยว ตายห่าเถอะมึง บักห่ามึง เออ headshot ไปแล้ว โดนไปแล้ว โดน ผมโดนมันเล่นแล้วนะฮะ เนี่ยแปด kill ก็ประมาณนี้ เอ็ม ซี เอ หนึ่ง ถ้าท่านไม่เน้นบุกก็หามุมดีๆ ซูมแล้วก็เล่นมันได้นะฮะ ตัวอะไรวะ ก็ขอจบการรีวิวไปก่อนนะ เดี๋ยวผมจะไปดูการ์ตูนเรื่องโปรด สวัสดีครับ